สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เรามาแกะกล่องสินค้าของโปรแกรม choice ใน lazada กันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จ เดี๋ยวผมจะบอกราคาให้นะครับ ไม่ใช่ที่ชาร์จครับ ที่ตั้งโทรศัพท์นะครับ อันนี้ประมาณ ถ้าจำผิดขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ 16 บาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู 16 บาท 16 หรือ 20 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผ้า 10 ผืน ผ้า 10 ผืนเขาบอก 10 ผืนนะครับ อันนี้ไม่รู้มีกี่ผืน ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะครับ นี่ ผ้า 10 ผืน 20 บาทครับ อาจจะไม่ถึงนะ ผมดูแล้ว แล้วก็ขาตั้งอันนี้ประมาณ 11 บาท ขาตั้งโทรศัพท์แบบนี้ครับ 11 บาทนะครับ ต้องมาประกอบเองนะครับ ก็โอเค เยอะมากส่วนประกอบ แล้วก็อันนี้ก็ตัวนี้ครับ ดูเลย ดูเลย ประมาณ อันนี้ก็ประมาณ 20 นิดๆนะครับ 20 นิดๆ แล้วก็อันนี้ 11 บาท อันนี้ที่ปอกผลไม้นะครับ 11 บาท โอเค แล้วก็อันนี้ 22 บาท ประมาณนี้ครับ ราคาเขาจะมีขึ้นมีลงนะครับ อันนี้ 30 บาทครับ ที่กดกระเทียม
แล้วมีถ่านด้วย
ถ่าน AAA สามก้อนถ่านชาร์จนะครับ 14 บาท 14 บาท อันนี้อะไรไม่รู้ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยว อ๋อ อันนี้เป็นถุงดำนะครับ ใส่ขยะ ถุงดำใส่ขยะนี่ประมาณ อันนี้ประมาณ 11 บาทครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้ในสินค้าที่เป็นมีป้าย choice นะครับ ของ lazada จะถูกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือรอนานนะครับ เพราะว่าสั่งจากหลายร้านนะครับ แล้วเขาก็ส่งมาทีเดียวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ